สวัสดีครับผมนายนภสินธุ์ นาคบุตรนะครับศึกษาอยู่ระดับชั้นปวสปีที่1นะครับสาขาวิชาไฟฟ้าของวิทยาลัยชุมชนอุทัยธานีนะครับวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงข้อดีและข้อเสียของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับข้อดีนะครับข้อที่1นะครับช่วยลดเวลาในการทำงานนะครับก็เขียนแบบร่างแบบหรือว่าการออกแบบผลงานหรือว่าชิ้นงานต่างๆครับเราจะสามารถใช้เทคโนโลยีในการร่างแบบหรือว่าในการทำสิ่งต่างๆได้นะครับก็จะช่วยประหยัดเวลาไปได้พอสมควรนะครับข้อดีข้อที่2นะครับช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานนะครับภายในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับเราจะใช้เทคโนโลยีในการที่จะมาผลิตสินค้าให้เรานะครับก็เราสามารถจะช่วย save ต้นทุนแล้วก็สามารถคงผลผลิตสินค้านั้นได้นะครับข้อที่3นะครับให้ความบันเทิงแก่ผู้ใช้งานนะครับก็ความบันเทิงก็อย่างเช่นYouTube Facebook Line นะครับดูหนังเล่นเกมฟังเพลงต่างๆนะครับล้วนเป็นความบันเทิงทั้งนั้นนะครับข้อที่4นะครับใช้ในการศึกษาหาความรู้นะครับเรามีโทรศัพท์กันทุกคนอยู่แล้วนะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับสิ่งเหล่านี้นะครับสามารถใช้ค้นคว้าหาความรู้ผ่านทางเทคโนโลยีได้นะครับสมมุติว่าเราอยากทราบหรือว่าอยากรู้อะไรเกี่ยวกับอะไรเราสามารถเข้า Google และเราก็สามารถพิมพ์ว่าเราต้องการจะค้นหาอะไรได้เลยนะครับผลลัพธ์ก็จะออกมาตามที่เราต้องการนะครับข้อดีนะครับข้อที่5นะครับใช้เป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับเช่นเราอยากจะเรียนรู้อะไรเพิ่มหรือว่าเราต้องการอยากรู้อะไรนะครับเราก็สามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศนะครับในการศึกษาหาความรู้นอกห้องเรียนได้นะครับมีข้อดีไปแล้วนะครับก็จะมีข้อเสียแบ่งย่อๆมา5ข้อเลยกันนะครับเป็น5ข้อหลักๆนะครับข้อเสียข้อที่1นะครับทำให้เกิดขยะทางเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับอย่างเช่นทุกวันนี้นะครับมีเทคโนโลยีใหม่ๆเกิดขึ้นมาเรื่อยๆใช่ไหมครับส่วนเทคโนโลยีที่เก่าๆหรือว่ารุ่นหลังๆนะครับก็จะไม่มีใครใช้งานก็จะกลายเป็นขยะเรื่อยๆนะครับก็จะเป็นขยะที่แบบไม่สามารถนำมารีไซเคิลได้บ้างหรือว่าเป็นขยะที่สามารถนำมารีไซเคิลได้บ้างก็จะปะปนกันไปนะครับก็จะเป็นขยะทางเทคโนโลยีรูปแบบหนึ่งที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับข้อที่2นะครับทำให้มนุษย์นะครับเกิดอาการขี้เกียจในการทำงานว่าไม่อยากจะออกกำลังกายนะครับก็คือติดเทคโนโลยีหรือว่าติดความสะดวกสบายที่มันสะดวกสบายจนเกินไปนะครับก็จะทำให้คนเรานั้นขี้เกียจในการออกกำลังกายหรือว่าทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองนะครับข้อที่3นะครับทำให้เกิดอาชญากรรมหรือว่าการหลอกลวงผ่านทางเทคโนโลยีได้มากขึ้นนะครับมันสะดวกสบายจนเกินไปใช่ไหมครับจะทำให้เกิดช่องว่างในความสะดวกสบายนี้นะครับจนทำให้พวกมิจฉาชีพนะครับใช้ช่องว่างเนี่ยในการโกงหรือว่าในการหลอกลวงเราเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองนะครับส่วนข้อที่4นะครับสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายในการซื้อเทคโนโลยีมาใช้นะครับเช่นโทรศัพท์มือถือนะครับปีที่แล้วออกรุ่นหนึ่งมาปีต่อมาออกอีกรุ่นหนึ่งเราก็ต้องการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยเราก็จะใช้เงินนะครับเพื่อที่จะซื้อเทคโนโลยีนั้นมาเป็นของเราเพื่อที่จะใช้งานเทคโนโลยีที่ทันสมัยขึ้นใช่ไหมครับข้อที่5นะครับข้อสุดท้ายนะครับอันนี้เป็นข้อเสียอย่างที่เรียกว่ามหันตภัยเลยก็เป็นได้นะครับก็คือข้อที่5นะครับเปลี่ยนสังคมชาวบ้านนะครับให้เป็นวัตถุนิยมเมื่อเราเห็นใครมีเทคโนโลยีที่ดีกว่าเราหรือว่าเห็นอะไรที่ดีกว่าเราเราต้องการที่จะมีเราก็จะไปหาเงินมาซื้อโดยที่เราไม่คำนึงว่าที่เรามีอยู่พอใช้ได้ไหมหรือว่าใช้งานได้เหมือนกันหรือเปล่าการที่เรา ไม่คุยกันนะครับ ก็เปลี่ยนจากคุยกันแบบเห็นหน้า เราจะคุยกันผ่านทางอินเทอร์เน็ต หรือว่าผ่านทางเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็น Facebook Line หรือว่าแอปต่างๆครับที่ใช้ในการคุยกัน เราจะหันมาคุยกันในนี้แทนโดยที่ว่าเราไม่สนใจว่าคนรอบข้างจะมองเรายังไงนะครับ ก็หรือเรียกอีกอย่างก็คือที่เขาเรียกกันติดปากว่าสังคมก้มหน้าครับมันก็จะเกิดภาวะเหล่านั้นขึ้นมา และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นข้อดีและข้อเสียของเทคโนโลยีสารสนเทศนะครับที่ผมคิดเอาไว้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังนะครับ